สวัสดีจ้าทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลเด้อจ้า ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าทุกคนที่เข้ามาชมคลิปเบิ่งคลิปการเลี้ยงหมูของป้าแอ๋วเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้จ้า จะมาเว้าคุยสู่กันฟังเกี่ยวกับเพื่อนๆเนาะจ้าที่สนใจในอาชีพการเลี้ยงหมูวัยเกษียณเนาะจ้า วัยเกษียณเลี้ยงหมูได้ไหม เลี้ยงได้สบายมากเด้อจ้า เดี๋ยวคลิปนี้ป้าแอ๋วจะมาเว้ามาคุยสู่กันฟังสำหรับเพื่อนๆวัยเกษียณเนาะจ้าหยุดการทำงานประจำเนาะจ้ะบ่ว่าจะเป็นข้าราชการ หรือว่าเพื่อนๆที่ทำงานรับเงินเดือนเนาะจ้ะพออายุ60ปีเนาะเราก็จะหยุดทำงานประจำบัดนี้เราก็บ่อยากอยู่บ้านซื่อๆเนาะจ้ะบ่อยากอยู่บ้านเฉยๆอยากหางานทำอยากมีรายได้เนาะจ้ะการเลี้ยงหมูเนาะก็เป็นอาชีพทางเลือกหนึ่งที่เพื่อนๆวัยเกษียณนี่สนใจเนาะจ้ะบัดนี้การเลี้ยงหมูเนาะสำหรับวัยเกษียณนี่ก็ยังเฮ็ดได้อยู่จ้ะถือว่าเป็นอาชีพที่บ่ได้หนักหลายเนาะจ้ะเพราะว่าการเลี้ยงหมูของเรานี่ก็คือถ้าเป็นหมูพื้นบ้านคือป้าแอ๋วเลี้ยงเนาะจ้ะบ่ว่าจะเป็นหมูป่าหรือว่าหมูดำหรือว่าสายพันธุ์ลูกผสมเนาะจ้ะการเลี้ยงหมูก็บ่ได้ยุ่งยากแรงเนาะ แล้วก็การให้อาหารหมูเราก็จะให้ตอนเช้า กับตอนแลงเนาะจ้ะวันละ2ครั้งเนาะมันก็บ่ได้หนักเกินกำลังที่เราจะเฮ็ดได้เนาะ บัดนี้สำหรับคนวัยเกษียณเนาะจ้ะเพื่อนๆบัดนี้หยุดจากงานที่เคยเฮ็ดเป็นประจำทุกวันทุกวันเนาะให้มาอยู่บ้านซื่อๆอยู่บ้านเฉยๆจั่งซี้เนาะจ้ะก็เบื่อเนาะเพราะว่าบางคนนั่นช่วงระหว่างวันถ้าเป็นวันธรรมดาเนาะจ้ะลูกๆเขาก็ไปทำงานแล้วก็หลานๆก็ไปโรงเรียนจั่งซี้เนาะจ้ะก็อยู่บ้านคนเดียวบางทีก็เหงาบางทีก็เบื่ออยากหางานเฮ็ดงานทำเนาะจ้ะบัดนี้อาชีพการเลี้ยงหมูเนาะจ้ะถ้าเพื่อนๆมีใจรักเนาะจ้ะมีใจชอบในการเลี้ยงหมูนี่ก็เป็นอาชีพทางเลือกที่เฮ็ดให้เรานั้นบ่เงียบบ่เหงาเนาะจ้ะมีอาชีพเฮ็ดแล้วก็ได้ออกกำลังกายโดยการให้อาหารหมูหรือว่าหาพืชผักใบเขียวมาให้หมูกินบ่ว่าจะเป็นผักกระถินต้นกล้วยเนาะจ้ะผักบุ้งหรือว่าผักกระเฉด การได้เดินการได้หาอาหารให้หมูกินนี่ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายแล้วก็เฮ็ดให้เรามีสุขภาพจิตดีเนาะจ้ะอยู่ในสิ่งแบบว่าทำในสิ่งที่เรามักเนาะจ้ะมันก็จะช่วยเรา บ่เครียดแล้วก็บ่เงียบบ่เหงาเนาะจ้ะมีเวียกให้เฮ็ดนั่นนะจ้ะเพื่อนๆ บัดนี้การเลี้ยงหมูแบบเพาะพันธุ์ลูกหมูขายเนาะจ้ะบ่ว่าจะส่งตลาดหมูหันหรือว่า ขุนเลี้ยงขายเองเนาะจ้ะก็จะเมื่อยแหน่เด้อจ้ะเพื่อนๆช่วงที่ว่าหมูคลอดลูกเนาะ ที่การดูแลหมูแม่ลูกอ่อนเนาะจ้ะ ลูกหมูน้อยคลอดใหม่นี่เนาะจ้ะมันก็จะมีช่วงที่เมื่อยแหน่ตอนช่วงที่เราต้องดูแล ช่วงหมูคลอดลูกเท่านั้นล่ะจ้ะ หลังจากนั้นแล้วก็บ่มีเรื่องหยังให้ต้องกังวลเนาะจ้ะ ถ้าหมูเราสุขภาพดี บ่มีความเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับเราดูแลเนาะจ้ะ สภาพสิ่งแวดล้อม ความเป็นอยู่ของการเลี้ยงหมูของเราเนาะจ้ะ บัดนี้ก่อนเราจะลงทุนเลี้ยงหมูเนาะจ้ะเพื่อนๆ เราก็ต้องศึกษาแนวทางการเลี้ยงหมูซะก่อน สำหรับสายพันธุ์ที่เราสนใจอยากจะเลี้ยงเนาะจ้ะ บ่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการให้อาหาร หรือว่าสภาพโรงเรือนเนาะจ้ะ เฮ็ดจั่งใดหมูที่เราเอามาเลี้ยงลงในคอกนี่นะ ให้เขาอยู่สบายเนาะจ้ะ บ่มีความเครียดเนาะ เพราะว่าการที่ว่าหมูที่เราเอามาเลี้ยงนี่บ่ค่อยมีความเครียด แล้วก็สภาพสิ่งแวดล้อมเขาอยู่สบายนี่ จะลดปัญหาเรื่องการเจ็บป่วยของหมูได้เนาะจ้ะ บัดนี้ถ้าเราศึกษาแนวทางไว้ก่อนเนาะจ้ะ การเลี้ยงหมูของเรานี่ก็จะลดปัญหาตามมาเนาะจ้ะ บ่ค่อยเจอปัญหานั่นนะ บัดนี้การเลี้ยงหมูเนาะจ้ะเพื่อนๆ เราก็ต้องสังเกตอาการหมูเป็นเนาะจ้ะ เราต้องศึกษาคือกันเรื่องนี้เนาะ สังเกตอาการหมูเป็นหมายถึงว่า เราสังเกตดูได้ว่าหมูของเรานี่มีอาการแบบนี้ เขาเป็นหยัง เขาป่วย เขาเจ็บท้อง เขาท้องอืด หรือว่าเขามีความเครียดหงุดหงิดจั่งซี้นะจ้ะ หรือว่าเขาบ่สบายเนาะ เราต้องสังเกตอาการหมูเป็นนั่นนะ เราก็จะได้แก้ไขปัญหาเบื้องต้นได้เนาะจ้ะ นี่แหละจ้ะเพื่อนๆ จ๋า วัยเกษียณเนาะจ้ะ เลี้ยงหมูได้สบายมากเนาะจ้ะ ไม่หนักเกินกำลังเนาะ ถ้ามีใจมักใจชอบเนาะจ้ะ ก็จะเฮ็ดให้เรามีสุขภาพจิตดีเนาะจ้ะ ได้ออกกำลังกายเนาะ จั่งใดป้าแอ๋วก็ขอขอบพระคุณทุกการติดตามเนาะจ้ะ FC ทุกคน สนใจการเลี้ยงหมูเข้ามาติดตามเบิ่งคลิปในช่องของป้าได้เนาะจ้ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้ะ จะมีเรื่องหยังมาเว้ามาคุยสู่กันฟังอีกเกี่ยวกับการเลี้ยงหมูของเราเนาะจ้า โชคดีมีความสุขทุกคนเด้อ สวัสดีจ้า